ธนบุรีครับ โอ้แล้วดู สุดยอดครับทักษะ จะพัด แปะให้แล้วเปิดเข้ามาวิไลผลเล่นกับพันพงศ์เลือกขวาเข้าช่องโอ้โหแล้วเป็นทาง โอ้2-0ครับโอ้โหลูกนี้สุดยอดครับวรฤทธิ์บุงกุลครับแล้วเช็ดเช็ดเช็ดแล้วเช็ดรองเท้าหน่อยครับโอ้โห
ก็อย่างแรกเลยนะครับในส่วนผมขอพูดทั้ง ส่วนรวมเลยแล้วกันนะครับผมก็อย่างแรกนะครับก็เราต้องยอมรับว่าก็ญี่ปุ่นก็เป็นเอเชียเหมือนเรานะครับวัฒนธรรมจะใกล้เคียงกันนะครับผมการคิดการวิธีใช้ชีวิตนะครับมันจะใกล้เคียงกันแล้วการสื่อสารกับอะไรพวกนี้มันจะง่ายนะครับผมเพราะว่าคนมันคิดเหมือนกันเนาะนี่ก็อย่างแรกนะครับอย่างที่สองที่อยากจะพูดถึงก็คือแน่นอนโค้ชนะครับผมเรา มาซาซังนี้ ขอพูดถึงว่าไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเขาทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับเนาะกับผลงานกับโปรไฟล์ที่เขามีทั้งที่ญี่ปุ่นเอ่ยทั้งที่ยุโรปประสบการณ์ที่เขามีนะครับแล้วแน่นอน สโมสรโลกนะครับผมซึ่งเขา <laughs> ทำได้แบบขอใช้คำว่า crazy มากๆนะครับผมนะครับคือน่า ประทับใจมากๆนะครับผมก็คือเรื่องโปรไฟล์เขาผมว่าก็ไม่ต้องพูดถึงเรายิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็คือเขาทำที่ประเทศไทยมาแล้วให้เราเห็นด้วยครับซึ่งเรื่องการปรับตัวมันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะน้อยกว่าแล้วก็ไม่ต้องมากเท่าเอาโค้ชมาจากต่างประเทศอื่นหรืออะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็ในเคสของมาสานะครับผม
ครับ ทั้งสองทีมอาจจะไม่ได้บี้อะไรกันมากแล้วก็เสียบอลก็จะง่ายด้วย เข้ามา แล้วแทงทะลุมาถึงสุภชัยซัดลูกนี้โอ้โห แม่บอกว่าสู้นิดเดียวโดนไปเลยครับ
จังหวะของสุพนัทเนี่ยครับ เจาะในพื้นที่ของซิเฟลองจิวครับปวีบอกจะเอกลาภหรือลองจิวนี่ไม่ได้ช่วยเลยครับแล้วก็เสียท่าให้กับสุพนัทด้วยนะครับ2คนด้วยแต่ก็ยังข้ามศีรษะมาได้นะครับโอ้ยิงลูกนี้น้ำหนักดีมากครับพีระดล โอ้โหนี่ก็ คือเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม ธีราทร
อย่างที่2ก็คือทาง Academy เราทำไมเราเอาเรื่องถึงเรื่องธรรมะนะครับธรรมะสร้างหรือมิอุระนะครับผมก็สำหรับผมเป็น ช้อยที่ง่ายมากเลยนะครับผมขอพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าผมทำงานกับเขามาเขาเคยเป็นโค้ชบีทีมที่นี่ครับซึ่งผมทำงานกับเขามาปีหนึ่งแล้วผมรู้นิสัยเขาผมกับเขานี้ก็มีrelationship ที่ดีมากนะครับระหว่างเราสองคนนะครับแล้วที่จริงแล้วผมเรียกเขาเซนเซเลยเขาสอนผมเยอะมากในเรื่องเชิงของฟุตบอลนะครับผมแล้วแน่นอนโปรไฟล์เขานี้ถ้าพูดถึงเรื่องเป็นการเป็นผู้เล่นนะครับก็ ดีกว่าของมาซาอีกนะครับก็ทีมชาติญี่ปุ่นเลยนะครับชุดใหญ่ ได้แชมป์ J1 มาแล้วได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับผมแล้วทั่วญี่ปุ่นมากมายนะครับรวมถึงประวัติการทำทีมหลายๆทีมที่ประเทศไทยด้วยแล้วในเอเชียญี่ปุ่นด้วยนะครับก็ไม่ใช่ choice ที่ยากเลยสำหรับผมนะครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมขอให้เครดิตการสไตล์ทำงานญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งนะครับจากฝั่ง Academy คือคนญี่ปุ่นจะเป็น ขอไม่ใช่คำว่าคนญี่ปุ่นแล้วกันนะครับขอเป็นธรรมะซังเลยดีกว่าธรรมะซังครับเขาจะเน้นเรื่องการเรียนเรื่องนอกสนามเรื่องวินัยน้องๆมากๆครับซึ่งเป็นอะไรที่สโมสร Buriram United เนี่ยเราเคร่งแล้วเราสนับสนุนเรื่องแบบนี้อยู่แล้วซึ่งต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมทำคนเดียวเลยซึ่งมันก็เหนื่อยมากแต่ตอนมีธรรมะมาเหมือนมี2คนช่วยกันทำมันก็ช่วยกันแล้วมันก็ง่ายกว่าเดิมครับผม
โดนไล่เข้ามาครับต้อง อ้าวเราไปให้ประมาทเอาละครับดุษฎีให้กับกฤตภาส ในกรอบเขตโทษกฤตภาสยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0นะครับ